วันนี้เรามาดูรางวัล Best in Show ในรายการ Cactus Thailand ep สาม Cactus Capital นะครับ วันนี้ครับเราก็มาเจอกับคนที่ได้รางวัลชนะเลิศ Best in Show นะครับ นี่ครับ คุณนัทครับอ่าคุณนัทครับ และสาวๆ นั่งข้างๆ ชื่ออะไรครับ
น้ำอ้อยค่ะ
น้ำอ้อยนะ เออเอาเป็นไงมาไงครับถึงถึงสนใจแคคตัสครับ
ก็ถ้าเริ่มจริงๆก็โควิดแหละครับ
โควิดนี่เหรอ
ใช่ครับ ที่โควิดเข้ามาปีแรกๆไม่
เป็นโควิดเหรอ
ไม่ใช่
ได้เป็น
อ๋อ ไม่เป็นนะ
ที่เก็บตัวอยู่บ้านกันนะครับ ก็หาอะไรทำไป
อ๋อ
จนมาเจอสวนสนุก ได้มาติดตามอาจารย์ดูทำปลูกต้นไม้ก็เลย
สวนสนุกนี่คืออะไรดรีมเวิลด์หรืออะไร
สวนสนุกแคนตัส
อ่าสวนสนุกแคคตัสนะ
ครับ
เออ
ก็ได้ดูศึกษามาสักระยะ
แล้วใครล่ะคนสนุกเนี่ย
โกติครับ
คุณโกตีนะ
ครับคุณโกติ
โอ้โหเนี่ยลูกศิษย์คุณโกตีนะ
ครับ
เออแล้วแล้วดูตรงนั้นแล้วเกิดแรงบันดาลใจอะไรครับ
ก็ได้ไปเลี้ยงแล้วก็รู้สึกชอบครับพี่ แล้วก็มันมีการประกวดก็ติดตามจากอาจารย์จาก Cactus Home พี่ปิ๊บลังโจรเนี้ยว่าเขามีเดินสายประกวดกัน แล้วเราเป็นแบบเหมือนผมเป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับ ชอบการแข่งขัน
อืม
ก็เลยลองมาประกวดดู แล้วมันสนุกมันตื่นเต้น เวลามันเหมือนที่เราได้เล่นกีฬา ก็เลยติดใจ
อ๋อ
ก็เลยมาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ
อ่ะ แล้วน้ำอ้อยล่ะครับ เห็นแฟนเล่นแคคตัสแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นสาย support เป็นสาย support ตลอด
สาย support อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วพอพอเริ่มเลี้ยงเนี่ย เริ่มเริ่มไปหามาเลี้ยง แล้วทำไมถึงสนใจยิมโนครับ
อืมผมว่าครั้งแรกเลยนะถ้าถ้าคุยไปมันก็เหมือนจะเวอร์มันมันมาดู Amazing ครับพี่ จากสีหนึ่งผมก็เคยมาคุยกับให้ออยมันดูพี่ไอ้ตัวนี้ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้นะมันสีนี้พอเปลี่ยนไปสักระยะมันมันเปลี่ยนสีได้ไงมันดู Amazing มันว้าวสำหรับที่เราเพิ่งเข้ามาใหม่ครับก็เลยชอบ
อ๋อ ชอบตรงสี
ครับ
ใช่
ตรงที่มันเปลี่ยนแปลง
มันเปลี่ยนได้ตลอด
ครับ
อืม แล้วพอเป็นลูกศิษย์ของคุณโกตี ก็เดินสายประกวด
ครับ
ตามคุณโกตี
ใช่ครับ
แล้วได้วิชาอะไรมาบ้างครับ
ก็เยอะนะ
เยอะนะ
การเช็ดไม้การอะไร
ทุกอย่างเลยนะ
การปลูก
อืม
วิธีก่อนขึ้นประกวดจะต้องงดน้ำกี่วันรดน้ำกี่วันอะไรเงี้ยเทคนิคต่างๆ ก็เก็บมาใช้มาเรื่อยๆครับ
แล้วตอนที่เริ่มประกวดกี่ปีแล้วครับ
สามปีค่ะ
สามปี ครับ
สามปี
ตั้งแต่เข้าวงการ
ตั้งแต่เลี้ยงมาแล้วก็เริ่ม
อ๋อ แล้ว
เวลาเขามีงานก็ไปกับเขาด้วย
ไปกับเขาด้วย แล้วชนะปีแรก ๆ เลยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
เนอะ
ปีแรกไม่
เราดูเขา
แค่ ปีแรกส่งไปต้น
ต้นเดียว
สามสี่ต้นสามสี่ต้นได้
อืมต้นเล็ก
แล้วแค่กรรมการหยิบขึ้นมาดูเนี่ยมันมันก็ตื่นเต้นแล้วเฮ้ย
อืม
ๆลุ้นลุ้น
กรรมการยกไม้เรามาดูอะไรเงี้ยมันก็ตื่นเต้นสนุกดี นั่นแหละครับมันก็เลย
แล้ว พอมาถึงปีนี้ก็คือสามปีแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหดูรางวัลนะ นี่ครับ รางวัล Best in Show นี่คือต้นนี้ครับ ต้นนี้มีชื่อไหม
ยังครับ
ยังนะ
ครับ
ต้นนี้นะ Best in Show นะ อืม แล้วยังได้รางวัลที่หนึ่งประเภทอะไรอันเนี้ย
ก็ประเภทนี้เลยครับโอเพน
ประเภทยิมยิม
มัน ยิมหกเซน
ขนาดหกเซนขึ้น
ขึ้น
อืม โอ้
ตอนหยิบมาก็ตกใจเหมือนกัน
โหอันนี้ตัวชนะเลิศ เดี๋ยวนะ รางวัล รางวัล Best in Show ที่ได้ได้สามหมื่น
ครับ
แล้วรางวัลชนะเลิศได้เท่าไหร่
เจ็ดพัน
เจ็ดพันสามหมื่นเจ็ดแล้ว
ใช่
โอ้โห และนี่รางวัลรองชนะเลิศ ตัวนี้ประเภทไหนครับ
นี้เขียวเอกลักษณ์ครับ
ตัวนี้เขียวเอกลักษณ์นะ ตัวนี้ได้กี่ตังค์
พันหนึ่ง
หนึ่งพัน
ครับ
สามหมื่นแปดอ่ะต้นนี้ครับ ต้นนี้ ต้นนี้ได้รางวัลอะไรฮะ
อันนี้ก็ต่อจากไอ้สองต้นเนี้ย โอเพน
เป็น open เหมือนกัน
ครับ
open หกเซนขึ้นนะ
ครับ
เอ่อต้นนี้ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศก็ได้หนึ่งพันสามหมื่นเก้าต้นนี้อะครับ
รองชนะเลิศ L A หกเซน
รองชนะเลิศ
ครับ
หกเซน
ครับ
โอ้ย ได้หลายรางวัลนะ ต้นนี้ก็ได้อีกหนึ่งพัน
ครับ
เท่าไหร่แล้ว
สี่หมื่น
สี่หมื่นแล้ว โอ้โห มีอีกต้นหนึ่ง
แอล บี แท้ด่าง
แอล บี แท้ด่าง แอล บี ด่าง นี่รองชนะเลิศก็ได้อีกหนึ่งพันโอ้สี่หมื่นกว่านะ โอ้โห อ่ะเหรน เป็นลูกศิษย์คุณโกตีแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนนี้ที่เราได้รางวัล
ก็ถ้าถามตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับไม่คิดว่ามันจะได้ Best in Show เหมือนกัน
อ่า แล้วคุณโกตินี่มีผลอะไรไหม กับที่เราได้รางวัลเนี่ย
ถ้าว่ามีผลจุดพีคเลยครับเพราะว่าต้นเนี้ยล่าสุดที่อาจารย์เอาไปประกวดให้งาน Colorful มันจะเน่าครับ พอดีมันไม่อยู่อาจารย์มันเหี่ยวผมมาส่งแล้วอาจารย์มองเห็นว่าไม้มันเหี่ยวหน่อยนึง แล้วหลังจากงาน Colorful อาจารย์ได้จับมันตัดราก มันแล้วรากมันเน่าถึงตูดแล้ว
อือหือ
ครับอาจจะเป็นโชคดีของมัน ถ้าไม่ได้มาอยู่อาจารย์หรืออาจจะเน่ากันนะ ผมกินเข้าไปตูดหน่อยนึงแล้ว
อืม
จนมาฟื้นตัวงาน Cactus Thailand พอดี
อ๋อ
ครับ
แล้วสิ่งที่ได้มาจากอาจารย์เนี่ย ที่ทำให้เราเดินสายประกวดนี่อาจารย์ก็ชอบประกวดเหมือนกัน
ครับ
อืม สิ่งที่แบบติดตัวเรามาเลยนะ ที่ติดมาจากอาจารย์เนี่ยคืออะไร
วิชาไหมคะเพราะว่าพี่นัทตั้งแต่เริ่มดูพี่โกตินี่แทบจะดูทุกคลิปเลย
ดูทุกคลิป
เวลาเขาสอนตัดไม้แต่งรากทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่นัทดูทุกคลิปเลย
อืม
พี่นัทก็เลยได้เยอะแล้วก็มาอยู่ด้วยกันก็สอนวิชาไปเยอะพี่นัทได้เยอะ
อืม
ทำตามตลอดพี่นัทอะ
อืมอืม แล้วรู้สึกเป็นไง กับโกตินี่เราเรารู้สึกยังไงบ้าง
รักที่สุดแล้ว
รักที่สุดเลยนะ
ครับ
โอ้โหเป็น
อาจารย์ทำให้หลายอย่างนะครับ
เป็นทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ครับเป็นทุกอย่างเลยเอาไม้ไปประกวดให้ลูกเพจผมตลอดเลยครับเวลาอย่างผมจะมีกลุ่มของพวกผมนะลูกเพจผมสนุกที่เข้ามาแบบรุ่นช่วงโควิดแรกๆเนี้ย
ครับ
ก็จะมีอย่างพวกพิกซอพวกน้องพิมพ์พวกอะไรเงี้ยอย่างพวกผมไม่ว่างอาจารย์ก็จะเอาไม้ไปประกวดให้ไปเชียงใหม่อาจารย์ก็เอาไปให้เอาไปใต้อาจารย์ก็เอาไปให้อะไรเงี้ย
อ๋อ ขนไปไปลงประกวดให้ด้วย
ครับ ใช่ครับมันก็เหมือนจะโคกันพอดีเลยพี่นะความบังเอิญอย่างอาจารย์ไม่ว่างผมก็ไปเองอย่างช่วงเนี้ยถ้าผมว่างผมก็ไปของผมเองมันก็เหมือนมาแมทกันลงตัวพอดี
ช่วยกัน
อ๋อ
ครับ
แล้วคิดว่าถึงตอนเนี้ย พอได้รางวัลแล้วเนี่ยนะ มีแผนการอะไรต่อไหมครับ
ไม่ครับก็เนี่ยแหละก็ทำชีวิตปกติเลี้ยงปกติเลี้ยงเรื่อยๆส่งประกวดเรื่อยๆ
ไปต่อ
ครับ
ครับ
ยังยังคงส่งประกวดอยู่
ใช่ครับ
ยังมีดาวรุ่งอยู่พี่
ยังมีดาวรุ่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยังมีดาวรุ่งอยู่
รู้สึกสนุกไหม
สนุกสนุก
สนุกนะ
ครับ
อืม แล้วถ้าพอทำตรงเนี้ย เราเราเริ่มหารายได้จากตรงนี้ได้ไหม
ก็ถ้าหาจริงๆอ่ะมันหาได้นะพี่แต่ผมยังไม่ได้ขายแบบเต็มตัว
ไม่ขายเลยใช่ไหม
ใช่ครับเวลาเขามาถามส่วนใหญ่ผมจะปฏิเสธ
แล้ว เพราะว่าเราก็ห่วงไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม โอเค เดี๋ยวงานหน้าจะมีอีกก็คือเดือนสิงหานะ
ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหา งาน Cactus Thailand Contest and Auction
จองบูธเรียบร้อยแล้วครับ
ทีนี้ต้นที่ส่งประกวดจะได้สิทธิ์ที่จะประมูล จะประมูลด้วยไหม หรือไม่เอา ประกวดอย่างเดียว
ประมูลได้
ประมูลนะ
ครับ
เตรียมเลยนะ
ทำบุญไหมเหรอพี่ยังดีประมูลนี่คือทำบุญเปล่า
เอ่อประมูล ไม่ใช่ ประมูลนี่แล้วแต่เจ้าของจะ
อ๋อ
จะจะรับเข้าบัญชีตัวเองหรือว่าอยากทำบุญหรือ หรือเอาเข้าตัวเองด้วยแบ่งทำบุญด้วย อันนี้แล้วแต่เลย
อืม
แล้วแต่ชอบเลย
ครับ
อ่า อ่ะ ให้พูดประโยคสุดท้าย อยากพูดอะไรบ้างครับ อึ้งเลย
อึ้งเลย
<laughs> อึ้งเลย
เขิน
อ่ะให้ขอบคุณก็ได้
ครับก็ขอบคุณทาง ทีมงานและผู้จัด Cactus Thailand ครับที่ทำให้มีงานดีๆขึ้นมา เป็นการการจริงๆก็เป็นการประกวดที่แบบโหได้เงินรางวัลเยอะมากนะครับพอกลับบ้านไป มาแกะซองดูแล้วได้เงินเยอะมากครับ
ได้เงินสดด้วยนะ
รางวัลได้ทั้งประสบการณ์
ใช่ครับ
ได้รางวัลแล้วประสบการณ์นะ
ครับ
อ่ะ
ได้สนุกไปด้วยกัน
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับคุณโกะ
สวัสดีครับ
ลูกศิษย์เราได้รางวัล Best in Show
ดีใจดีใจกว่ายังได้อีกจริงๆ ตอนนี้ก็เหลือเหลือ รางวัลสูงสุดของเขาของพี่นัทนะแล้วก็อยากให้เขาได้ถ้วยพระราชทานสักใบหนึ่งในชีวิตนะในการแข่งขันหรือว่าไปอ่าเอาไม้ไปขึ้นเวทีประกวดนะครับ <coughs> จริงๆต้องบอกพี่นัทนี่ก็เป็นเป็นเป็นพี่ชายที่เรารู้จักกัน แล้วก็ คือเริ่มมาเตะบอลเอ่อชวนพี่ก็ไปเตะบอลอะไรเงี้ย ก็ทีเนี้ยพี่นัทก็อย่างที่พี่นัทบอกแหละรู้จักรู้จักสวนสนุกของหนูเนี่ยในช่วงอ่าโควิด โควิดเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็ไลฟ์อยู่สวนไลฟ์แม่งทุกวันนะครับไลฟ์ทุกวันคนก็เข้ามาดูเรื่อยๆจนพี่นัทสตรีทเข้ามานะครับเราก็เริ่มซื้ออยู่บ้านอ่ะไม่ได้ไปไหนแกก็ซื้อเลี้ยงกับอ่า ภรรยาก็คือพี่อ้อยนะครับ ก็ ทีนี้ จากคนที่เริ่มเลี้ยงเป็นนะครับ พอเห็นหนูเวลาหนูไปประกวดเงี้ยหนูก็จะได้ได้รางวัลมาหนูก็จะมามาให้ลูกเพจได้ดูว่าเออเฮ้ยนี่นะนี่เป็นไม้จากสวนสนุกนะ เราเอาไปประกวดนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้พี่นัทเออ เขาเรียกอะไรสร้างความท้าทายใหม่ๆในชีวิตก็คืออยากเลี้ยงไม้ประกวดบ้างนะครับ
อืม
ก็ก็พี่นัทก็เริ่ม เลี้ยงจากต้นเล็กๆตะเปาะตะแปะอะไรเงี้ย
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้ได้รางวัลเพียบเลย
ดีใจ
เจ็ดรางวัลน่ะ
จริง ดีดีใจกับพี่นัทด้วยโดยเฉพาะปีเนี้ย ปีเนี้ยในงานของหนูเนี่ย คือ แล้วไอ้ตน Best in Show เนี่ยหนูว่ามันได้ด้วยความสมศักดิ์ศรีก็คือ มันไม่ได้มี ไม่ได้ไม่ได้มีคนในในวงการตัดสินเลย มีแต่พวกเซเลบ วี ไอ พี หรือดาราผู้หลักผู้ใหญ่อย่างพี่ยุทธอาต่อยอย่างเงี้ยคือในมุมมองของผู้หลักผู้ใหญ่หรือในมุมมองของนักแสดง
คือโก้ไม่ได้เป็นคนเลือกว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ แต่หนูเนี่ย กับคณะกรรมการทุกคนเนี่ยเป็นคนเลือก The Best ในแต่ละสาขา
อืมอืม
เข้าใจไหมแต่พอไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนรางวัลมหาชนจริงๆอ่ะเป็นรางวัลที่แบบ คือสำหรับคนภายในวงการและคนนอกวงการก็ก็
เหล่าดาราและเซเลบเขาก็ไม่รู้จักต้นไม้เขาก็ไม่รู้จักเจ้าของ
ก็ชอบมัน เขารู้จักกระบองเพชรแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่า ว่าเฮ้ยไอ้ต้นไหนมันเป็นยังไงหนามสั้นหนามยาว
เขาไม่รู้จักเจ้าของไม้
ไม่ไม่มีใครรู้จักเลยเขาก็แค่ตัดสินด้วยเพสเอ่อด้วย passion หรือ first impression ก็คือเห็นแว็บแรกรู้สึกชอบต้นไหนก็ให้ต้นนั้น
อืม
นะเนี่ยแต่หนูชอบต้นนี้
ต้นนี้นะต้นนี้นะต้นนี้
ต้นนี้ต้นนี้
<laughs> ตัวอ้วนเจต้นนี้
ครับ
<laughs> โอเคครับ ก็
ก็คือจริงๆแล้วขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่นัทขอบคุณอ่าภรรยาก็คือพี่อ้อยด้วยที่ที่รักแล้วก็เมตตาสวนสนุกนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับหนูว่าวันหนึ่งเราทำเพจแบบเนี้ย บางทีบางครั้งเนี่ย วันเวลาผ่านไปมันมากกว่ามันมากกว่าคนขายคนซื้อนะครับ หนูว่ามันมีมิตรภาพเข้ามาแล้วก็
มันกลายเป็นเพื่อน
อ่ามันกลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็แบบ
พี่น้อง
คือมีอะไรปรึกษากันไม่ใช่เฉพาะเรื่องแคคตัสเรื่องอื่นเราก็คุยกันนะครับก็เหมือนกับ
อืม
อ่าการที่หนูทำเพจขึ้นมานะครับ มันเป็นอ่า community ของหนูที่แบบมันเป็นสังคมที่หนูว่าหนูคิดบวกนะ หนูว่าหนูคิดบวกใครจะดราม่าดาดาอะไรกันหนูไม่หนูไม่สนใจหนูหนูก็อยู่ใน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 เพจของหนู แล้วก็หนูรู้สึกว่าเออเฮ้ย ก็ขอแค่ไม่ไปยุ่งกับใครนะครับ แล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็แค่นั้นพอ
โอเคครับ
ก็ พร้อมนะครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเสียงที่อยากจะบอกทุกคนว่าหนูเข้ามาในวงการกระบองเพชรเนี่ยหนูเข้ามาเพื่ออยากจะพัฒนาวงการนะครับ หนูไม่ได้มาเข้ามาเข้ามาเพื่อทำลายวงการ เพราะฉะนั้น อ่า
ก็
หนู
พัฒนาจากสังคมเล็กๆให้เติบโตไป
อ่า ให้ให้ให้ ให้มันเติบโตไปสู่สังคมภายนอกจะอาจจะเป็นสังคม วงการศิลปินบันเทิง อ่า ถ้าคนเริ่มหันไปเลี้ยงแคคตัสหนูว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของรายได้พ่อค้าพ่อค้าพ่อค้าแม่ขายในในในเอ่อกลุ่มของแคคตัสนะครับ ก็เหมือนกับเปิดโลกอีกใบหนึ่งด้วยการเอาตัวหนูเนี่ยมาเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างวงการบันเทิงกับวงการกระบองเพชรครับ
อืม ฉะนั้นงานงาน Cactus Capi เอ่อ Cactus Thailand ก็จะมีเหล่าดารา
ใช่ครับ
มาเป็นสักขีพยานมาเป็นกรรมการตัดสินด้วย
ใช่ ใช่ก็คือฝากไว้ด้วยครับ
นะครับ
กับงาน Cactus Thailand ทุก ๆ ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี พี ไหน อยากบอกตรงนี้ว่าหนูตั้งใจทำนะครับ แล้วก็อยากให้มันได้ดี อยากให้มันอยากให้ทุกคน อยากให้พ่อค้าแม่ค้าเขาขายได้ อยากให้ร้านขายกระถางขายดี อยากให้คนขายช้าง อยากให้คนขาย แอล วี หนูหนูสนับสนุนทุกทุก เขาเรียกอะไรทุกทุกสายพันธุ์นะครับ ก็ก็ฝากไว้ด้วยครับกับงาน Cactus Thailand ไม่ว่าจะจัดกี่ครั้งอยากให้มาครับ เพราะว่าเรารักแคคตัสแล้วก็อยากให้ทุกคนรักแคคตัสเหมือนกับเรา
ขอบคุณครับ คุณโกติอารามบอยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ครับเรามาเจอต้นที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ยิมโนด่างต้นที่ สามถึงหก เซนนะครับ มาครับมาเจอกับเจ้าของครับ
สวัสดีค่ะ
น้องพิมพ์มินิโบ๊ทครับ อ่ะ น้องพิมพ์ สวัสดีครับแล้ว อ่ะแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ก็ชื่อพิมพ์นะคะเอ่อในเฟซมินิโบทค่ะ
อืมเล่นมานานยัง
ก็ ประมาณสามปีแล้วค่ะ
สามปีช่วงโควิดอะดิ
ใช่ ใช่ค่ะช่วงโควิดค่ะ
เอ๊ะเข้ามาช่วงโควิดกันเยอะเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วนึกยังไงถึงมาสนใจกระบองเพชรครับ
เออ เริ่มเริ่มแรกเลยคือ เปิดเฟซไปเจอพี่โกติ
โอ้นี่คือลูกศิษย์คุณโกติเหรอ
ใช่ค่ะ เปิดไปก็เห็นเขาเขาไลฟ์ขายแคคตัส
อืม อืม
แล้วหนูก็แบบอู้อยากได้จังเลย อยากได้อยากได้มาก ชอบจังเลยสวยจังเลย
ครับ
แล้วช่วงนั้นก็ว่างงานก็ไม่มีทำ
อืม
ก็เข้ามาในไลฟ์แล้วก็มาแข่งกับพี่ๆเขาใส่ยับเลยเหมือนกันตอนนั้น
แข่งกันเอฟนะ
แข่งกัน F เพื่อที่แบบว่าอยากได้ อยากได้ต้นนี้จัง
อืม
ตอนนั้นจำได้ว่า F ต้นแรกประมาณสามพันห้าให้ที่บ้านช่วยกันเลยนะคะ ช่วยกันใส่ <laughs> ช่วยกันใส่
โอ้โห
แล้วก็ได้มา เอ่อ เริ่มต้นจากสองต้น สองต้นเลยที่ที่ที่
อืม
F ได้มาแข่งกัน F ได้มาวันนั้น แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้ว แล้วมาเดินสายประกวดได้ยังไง
เดินสายประกวดก็คือ ตอนนั้นหนูเริ่มเริ่ม F ไม้ที่สวยขึ้น F ไม้สวยขึ้นขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพี่โก้ก็เลยแบบว่า เรามีไม้สวยอะไม่ไม่เปิดโอกาสให้ให้ตัวเองหน่อยหรอไม่แบบ ไม่ไม่ไม่อยากไอ้นี่หรอประกวดอะไรเงี้ย หนูก็เลยเริ่มมาประกวดครั้งแรกก็ตอนแคตตัสเอ่ออะไรนะ
แคคตัสแคปิแคคตัส
แคท อ่าที่ที่
แคคตัสโฮมบีกิน
ใช่ค่ะ ครั้งแรก
โอ้นั่นน่ะงานแรกเลยนะ
สวนสนุกใช่ค่ะ Cactus Home and สวนสนุกอะครั้งแรกงานหนึ่ง
Cactus Home Begin อี พี หนึ่งสวนสนุกอ่าชื่อเต็มคืออันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า นั่นแหละค่ะ ครั้งแรกที่หนูประกวด แล้วปรากฏว่า
แล้วแล้วเป็นไงเป็นไงได้ไหม
ได้รางวัลค่ะ ได้รางวัลค่อนข้างเยอะเลย <laughs> วันนั้น ก็หอบกันมาคนละอันสองอันมากับลูก มากับลูกอีกสองคนวันนั้นก็หอบกันอีลุงตุงนางได้ถ้วยกลับบ้านหน้าบานเลยค่ะ
อ๋อครับ อืมแล้ว
ก็เลยแบบ
มา
เป็น
มาถึง อี พี สาม
ใช่ค่ะ ก็ได้ต้นนี้มาให้ชื่นใจเลยค่ะ
ได้ต้นนี้นะ ต้นนี้มีชื่อไหม
ต้นนี้หนูยังไม่ได้มีชื่ออะยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ต้นนี้คือได้รางวัลยิมขนาด สามถึงหก เซนยิมด่างนะครับได้รางวัลชนะเลิศได้เงินรางวัล เจ็ดพัน บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นไงพอเราได้แล้วรู้สึกไงครับ
ก็ก็ดีใจแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบทำเพราะว่ามีมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูก็ก็เหมือนแบบไม่ไม่ค่อยอยากอยากมาประกวดเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยหนูก็ก็ก็เงียบเงียบไปแล้วพอมาได้อันนี้มาก็ชื่นใจ
จุดจุดไฟอีกรอบหนึ่ง
ให้เราแบบบานอีกรอบนึงเบ่งบานอีกรอบนึงอยากจะแบบดูแลต้นไม้เราอีกอะไรเงี้ยค่ะอยากจะไปประกวดอีกประมาณ
อืม อืม แล้วมีเป้าหมายต่อไปไหม
ก็ถ้าถ้าเป้าหมายต่อไปหนูก็ก็ก็จะลงประกวดเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตมันมันทำได้ก็อยากหารายได้จากตรงนี้เหมือนกันประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
เผื่อไว้แบบสนุกสนุก
อ่ะ สนุกสนุกนะเป็นงานอดิเรกที่ได้เงินด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ